สวัสดีครับเข้าสู่
Ushakapur.
part ที่ 7.2 นะครับ part นี้เนี่ยหลังจากที่จัดงานแต่งงานแยกย้ายกันแล้วเนี่ย
Ooh. Oh, Derp na.
ก็ยังไม่มาอยู่ที่บ้านนะต้องอัญเชิญนะฮะต้องอัญเชิญสต็อปเขามาอยู่
Kubara Zakuni. Lord Rink Froba Choose.
ในบ้านเรานะครับผมโดยการกดอันนี้แล้วก็อัญเชิญเขานั่นเองนะครับ ระหว่างที่รอเนี่ยก็ โอเค ใครจะมาใครจะไปแล้วเนี่ยนี่ปลา ทำไมตังไม่มาด้วยวะ โอเคนะฮะเชิญสต็อปมาลำบากกับเรานั่นเองฮะเงินก็มาด้วยสิ โอเค เซลล์ขายทุกอย่างแล้วมารวมกันนะครับผมจึ๊ก เพียงเท่านี้ทั้งสองคนก็จะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่ง part ที่ 8 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเราและซึ่งคงจะไม่ทันหรอกการสร้างบ้านของเราเนี่ยต้อง สร้างอยู่พักนึงแล้วจะมารีวิวว่าแต่ละห้องเนี่ยมันมีห้องอะไรบ้างนะครับ part นี้ก็เป็น part สั้นๆแล้วกันเนาะ รอเวลา โอเค ย้ายมาเรียบร้อยนะครับทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้วซึ่ง เราควรจะกด save เอาไว้นั่นเองนะครับผม โอเคจบทั้งสองคนก็เป็นผัวเมียกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
Hey, Rainbow.
part นี้ก็เป็น part สั้นๆแต่ว่า
Egg.
คุณประดุจเทพก็ยังเดิน ได้หน้ามาก
Nimi Bella
โอเค
Boya.
จบไปนะครับผม
<laughs>
ก่อนอื่นเลย ขอออกจากงานก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ
Oh.
ยังสวีทกันอยู่นะฮะ
Chubo. Sombisi. A boy from Bloro.
เฮ้ยไม่ใช่นี่ออกจากงานโอเคจะได้ไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรนะ
Jeez.
Tabara Zakuni.
เพราะว่าเงินมาจากสต็อปเรียบร้อยแล้ว
Way. Spit
เราจะสร้างบ้าน กัน
and do.
เอาไว้เดี๋ยวค่อยหางานใหม่
Ah, Darto.
part ต่อไปก็คงจะเป็นการสร้างบ้านของเราแล้วล่ะครับ
Boo, Jongi.
Ah, Deyul Sibo.
ไหวพี่แกรอไปนะฮะ
Ah.
Galna.
Oh. <laughs> Mobsy Grosh? Chabin Durkeem.
Prita.
เอาดอกไม้ไปตะกอบไว้ที่สต็อป
Fanukadoy. Apago.
ถามว่าสต็อปนี
In the
่
bush.
เป็นยังไงโอ้โห
<laughs>
Skiba Yamoob. <laughs> Sorbin Nurks.
สต็อปนี่ มีทักษะการเล่น
Looks like Bama.
โอ้โหมาเล่นเกมบ้านเราจน
Payun.
Infra.
เธอเลเวล 5
Another boy.
โหดมากๆอ่ะโหดกว่าเราอีกอ่ะอ้าวมีชู้สต็อป
Michelle. Klumba Fe.
กูมีชู้อ่ะ ยังไงเนี่ยสต็อปกูมีชู้อ่ะ เปิดอันนี้ถึงกระตกใจนะฮะ ซึ่งคงไม่มีอะไรหรอกครับ โอเคก็เราอยู่ด้วยกันแล้ว ตอนนี้ก็ นะ เป็นผัวเมียกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ค่อยๆทำให้มันรักกันไปครับ
Mwah. Uh-huh.
โอเคจบไปนะครับ part นี้ก็เป็น part เสริมของเราในวันนี้แล้วกัน
Nay.
Oh,
เจอกันใหม่
Tanoba Fenoy.
วันหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะ cast ไปเรื่อยๆแหละ
Oh.
part ต่อไปก็คงจะเป็น
Uh-huh.
Florba.
บ้านหลังใหม่แล้วล่ะ part ต่อไปนี่คงจะเป็นการสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จแล้วแล้วก็จะรีวิว
Griffin new play. <laughs> Tribna.
ในความคิดเนี่ยว่าจะสร้างบ้านแบบ
Orisha. Free Bono.
Oh.
ทรงไทยผสม
Wow.
อินเตอร์หน่อยแล้วกัน
Arfin.
อะไรประมาณนี้ เจอกันใหม่นะ
Kabura.
part หน้า part ที่ 8นะครับ
Listen.
จะเป็น part เกี่ยวกับการสร้างบ้าน
Demo. Oblish.
part นี้แม่งหาสาระอะไรไม่ได้เลยจริงๆโอเคนะครับ
Lenarg. Shoshi. Bits.
บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่
Pebble Peluche.
part หน้า